อืม จี๊ดจ๊าด
อันนี้ก็ดี
อืม
โทษนะครับรบกวนนิดนึง
ครับเฮีย
อ้าวสวัสดีครับ
อ่าพอดีมีพระมาให้ดูพอดีพวกกันฝากมาดูไม่ไม่ทราบว่ารับไหมครับ
อืม
รับเช่าไหม เอาแท้ก่อนหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้แท้ครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชักมากนะครับอันนี้เรียกหน้าโหนกสภาพเนี้ยผมประเมินให้สักหกพันห้าก็แล้วกัน
ครับ หกพันห้าเออ
อืม
ขอเพิ่มสักหน่อยได้ไหมล่ะ
เอาไงดี
นิดนึงสักนิดนึง
เอาไงดี
ได้มีค่าเดินหน่อย
ก็สภาพดีแหละ
เดี๋ยวเอาไว้เขาพวกเขาฝากมา
ช่วยอีกห้าร้อยแล้วกัน
เป็นเจ็ดพันแล้วกันเฮีย
ได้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 
อ่ะโอเคเนาะ
ตามตามนี้เจ็ดพันนะ
ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวผมได้โทรบอกเขา
เจ็ดพัน
อ่ะ อันนี้เจ็ดพันครับนับก่อน
ครับผม
เดี๋ยวมีพระมีอะไรอื่นมาเช็คได้นะครับ
นะครับเครื่องรางรับไหม
รับครับพวกตะกรุดอะไรพวกนี้รับหมดดูได้
นะ มี มีตะกรุดตะกรุดมีอยู่
ได้ถ้าวันไหนลองติดมาให้ดู
ได้ได้ของอะไรอ่ะวัดหนองบัว
ขอผู้ยิ้ม
หลวงปู่ยิ้ม
ได้ติดมาดูได้เลย
อ่าขันน้ำมนต์
ได้ขอ
แต่ไม่รู้แท้หรือเปล่า
ขอให้แท้อยากให้แท้ครับแท้ยังไงที่ร้านอยากรับชอบมากครับ
เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมก็อยากให้แท้เหมือนกัน
ครับ
ได้ตังค์แน่ๆขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ